อธิษฐานแค้น แสนรัก นิยายสั้น จบใน2ตอน EP นี้ เสนอเป็นตอนอวสานนะคะ แต่งโดยช่อง เรื่องเล่าชวนฟังค่ะ 20 ปีต่อมา ดวงตากลมโต ค่อยๆลืมตาขึ้นทีละน้อย ทีละน้อย พร้อมกับสิ่งของภายในห้องนอนสีขาว ที่ตกแต่งอย่างเรียบง่าย พิมพ์ดาว สาวน้อยวัยเพียง 20 ปี เธอโตมาพร้อมกับพลังที่วิเศษ เวลาที่เธอมีความโกรธ จากการถูกทำร้าย หรือจากการเอาเปรียบ เธอจะสามารถสั่งจิตของเธอ ให้ทุกอย่างมีพลังอำนาจ และจัดการกับคนพวกนั้นได้ แต่ทว่า พลังจิตที่แข็งแกร่งนี้ สามารถทำลายข้าวของ ทำลายทุกสิ่ง โดยที่เธอเองก็ไม่สามารถควบคุมมันได้เลยทำให้เอมออน ผู้เป็นมารดาของเธอ มีความกังวลอย่างมาก ราวกับว่าลูกสาวของเธอจะไม่เหมือนคนปกติ เอมออน ได้พาพิมพ์ดาวไปพบกับจิตแพทย์ เป็นเวลาหลายปี ตั้งแต่เธอเกิดมาก็ว่าได้ เสียงที่ดังโครมครามทำให้เอมออน ผู้เป็นมารดา ที่อยู่ชั้นล่างของบ้าน ต้องรีบวิ่งขึ้นมายังชั้นบน เอาอีกแล้วเหรอ ยายดาว มือเรียวบางโผล่เข้ากอดผู้เป็นมารดาทันที ที่ผู้เป็นมารดามานั่งลงข้างๆเตียงนอนหนานุ่ม เมื่อไหร่นะลูก ลูกจะเลิกฝันร้ายแบบนี้สักที เมื่อไหร่ ความฝันและพลังบ้าๆเนี้ย จะหายไปจากลูกแม่สักที ผู้เป็นมารดาลูบหัวลูกสาว ด้วยความห่วงใยและเอ็นดู หลับนะลูก แม่จะอยู่ข้างๆหนู พิมพ์ดาว หลับในอ้อมกอดของผู้เป็นแม่ เช้าวันต่อมา แม่คะ วันนี้หนูจะออกไปสมัครงานนะคะแม่ เสียงสดใส ในชุดเสื้อเชิ้ตสีขาว คลุมทับด้วยเสื้อสูทสีชมพูอ่อนๆ เธอใส่กระโปรงสีดำเข้ารูป ยาวถึงเข่า แลดูเรียบร้อยและสดใสสมวัย แม่คะ ดาวออกไปสัมภาษณ์งานก่อนนะคะ มือเรียวบางหยิบขนมเข้าปากพร้อมเดินก้าวยาวออกจากประตูบ้านไป อ้าวลูก ไม่ทานข้าวก่อนล่ะ เสียงผู้เป็นมารดา ตะโกนถามตามหลังลูกสาว หนูรีบนะคะแม่เดี๋ยวรถติดหนูไปก่อนนะคะแม่หนูรักแม่นะคะ เสียงสดใส ตะโกนดังมาจากรถเก๋งญี่ปุ่นคันเล็กๆแล้วเธอก็ขับรถ ออกจากบ้านไป รถญี่ปุ่นขับมาจอดที่หน้าบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ของประเทศไทย ที่เจ้าของ เป็นสถาปนิกหนุ่ม ที่ชื่อณัฐวุฒิ ชายหนุ่มวัย40กว่าปี ที่ตอนนี้เขาก็ยังโสด และยังดูดี ต่างกับอายุลิบลับ ณัฐวุฒิ ยังดูหล่อเหลาไม่เคยเปลี่ยน เชิญค่ะคุณพิมพ์ดาว เสียงพนักงานต้อนรับพูดทักขึ้น เมื่อเห็นหญิงสาวเข้ามาสัมภาษณ์งานตามเวลาที่นัดหมาย ขอบคุณค่ะ เสียงตอบรับอย่างเป็นมิตรแววตาสดใส มองไปรอบๆออฟฟิศอย่างคุ้นเคย เพราะออฟฟิศแห่งนี้มีหลายอย่าง ที่พิมพ์ดาวคุ้นเคยและไม่เคยลืม เรื่องราวเมื่อ20 ปีก่อน คุณนับดาวคะ เสียงดังฟังชัดจากพนักงานต้อนรับถามขึ้นอีกครั้ง เมื่อเห็นร่างบางๆนั้นยืนครุ่นคิดกับมุมต่างๆของสถานที่แห่งนี้ อย่างคุ้นเคย แล้วเสียงรถ ก็วิ่งเข้ามาในบริษัท หญิงสาว ยังสำรวจตรวจตราค่ะค่ะค่ะเธอตอบรับเบาๆคุณนัทมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้คุณนัทรออยู่ที่ห้องทำงานแล้ว นับดาวเดินตามพนักงานเข้าไปในห้อง อย่างสำรวจระหว่างทางที่เธอเดินผ่าน เชิญนั่งครับ เสียงนุ่มผายมือใหญ่ เพื่อเป็นการเชื้อเชิญให้หญิงสาวนั่งลงตรงข้ามเขา พิมพ์ดาว เห็นภาพในอดีตขึ้นมาทันที พิมพ์ดาว เธอเกือบที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ และพลังจิตที่แรงกล้าของเธอ กำลังจะทำงาน ดวงตาเธอลุกเป็นไฟ เพราะณัฐวุฒิ คือคนที่เธอตามหา และจะมาเอาคืนเขาในชาตินี้ คุณ คุณ เสียงชายหนุ่มตะโกนถาม เมื่อเห็นหญิงสาวจ้องหน้าเขา ราวกับโกรธแค้น และจะหักคอเขาก็ไม่ปาน หรือว่าเธอ จะเอาชีวิตเขา ดวงตาเธอบ่งบอกแบบนั้น เชิญนั่งครับ ชายหนุ่มเอ่ยขึ้น ร่างบางนั้น นั่งลง อย่างกับมีข้อสงสัยนักหนา ว่าเขา คือคนที่เธอรู้จักดี เรียกได้ว่า ทั้งรักทั้งแค้น เธอมาคราวนี้ เธอกะจะเอาชีวิตเขาเลย คุณ มาสมัครงานในตำแหน่งเลขา ผมดูประวัติแล้ว คุณพร้อมเริ่มงานวันนี้เลยไหม เสียงนุ่มนั้นถามอย่างไม่คิด ไตร่ตรองอะไรเลย เพราะชายหนุ่มเอง ก็คุ้นเคยกับเธอเช่นเดียวกัน นี่คุณ จะไม่สัมภาษณ์ฉันบ้างเหรอคะ เสียงสดใสถามขึ้น ชายหนุ่มทำหน้าตาเฉย ไม่เห็นต้องสัมภาษณ์เลยนี่ ถ้าคุณฝึกงานไม่ผ่านโปร3 เดือน คุณก็ไม่ผ่านแค่นั้นเอง เขาตอบเสียงเรียบ พิมพ์ดาวยิ้มออกมา เพราะเธอมาฝึกงานที่นี่ เพื่อที่จะแก้แค้นล้วนๆ เพราะออฟฟิศแห่งนี้ คือบ้านหลังเก่าของเธอ และเธอก็ถูกขังในห้องมืด ที่ตอนนี้ห้องมืดนั้น ได้ถูกตกแต่งใหม่ และแปลเป็นสระว่ายน้ำแสนสวยไปแล้ว แต่เธอก็ไม่เคยลืมมัน งั้นก็ดีค่ะ ฉันพร้อมที่จะเริ่มงานพรุ่งนี้ เธอเอ่ยขึ้น ขอบคุณนะคะ งั้นวันนี้ลาก่อน เจอกันพรุ่งนี้ พูดยังไม่ทันจบ ร่างบาง ก็เดินออกจากห้องนั้นไป หนูกลับมาแล้วค่ะแม่ เสียงสดใส รีบเอ่ยขึ้น เหมือนเช่นทุกวัน เมื่อเธอเดินเข้ามาในบ้าน มาจ้ะลูก แม่เตรียมอาหารไว้แล้ว เมื่อเช้าก็รีบนะเราเนี่ย หิวแย่เลย ผู้เป็นแม่เอ่ยขึ้นด้วยความห่วงใย ขอบคุณค่ะแม่ เสียงสดใส พูดขึ้น ด้วยแววตาที่มีความสุขเหลือเกิน เช้าวันต่อมา นับดาวมาถึงที่ทำงานใหม่ตั้งแต่เช้าตรู่ เธอมีเวลามากพอที่จะสำรวจจุดต่างๆภายในออฟฟิศแห่งนี้ ฮือฮือเสียงอื้ออึงจากเด็กสาว ที่เธอ ยังไม่เคยพูดเลยตั้งแต่เกิดมา ราวกับว่าเป็นใบ้ แต่ก็ไม่เชิง ลดา คือกรกฎเมื่อชาติที่แล้ว เธอได้รับกรรมจากการกระทำเธอเกิดมาไม่เคยพูดออกมาเป็นคำเลยสักครั้งเดียว เมื่อเด็กสาวเห็นพิมพ์ดาวเธอก็ต้องตกใจกลัว เพราะเธอไม่เคยพูดกับใคร กลัวหนูกลัวออกไปนะออกไป เด็กน้อยพูดออกมาด้วยความตกใจ พร้อมกับอุ้มตุ๊กตาตัวโปรดวิ่งหนีไป อะไรกันยายดา เสียงดังแต่เช้าเลยนะแก นี่ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ก็มีแต่เรื่องวุ่นวายให้ฉันไม่เว้นแต่ละวัน มารีคือมาลสี แม่เลี้ยงใจร้ายเมื่อชาติที่แล้วของเธอ ในชาตินี้เธอก็ต้องมารับกรรม ร่วมกับลดาที่ทำกับเธอ พ่อแกน่ะ ก็ไปมีเมียน้อย นี่ฉันน่ะก็ต้องมารอดูแลแกอีก เวรกรรมอะไรของฉันนักหนานะ จะทำงานก็ทำไม่ได้เต็มที่ ตั้งแต่แกเกิดมาเนี่ย ฉันมีแต่เรื่องซวยๆ มาลีได้แต่โทษลูกสาว ที่สามีเธอ ปันใจให้หญิงอื่น เสียงพูดอย่างรำคาญลูกสาวที่เกิดมาก็สร้างแต่ภาระให้เธอไม่เว้นแต่ละวัน อะไรกันครับพี่มารี เสียงดังไปถึงข้างนอกเลย หนุ่มใหญ่ที่ในมือถือแฟ้มงาน พร้อมกระเป๋าสะพายใบใหญ่ ที่สะพายบนไหล่กว้างนั้น ก็ยายดาน่ะสิ ไม่รู้วิ่งหนีใครมาหน้าตาตื่นเชียวยังกะเห็นผี ชายหนุ่มมองไปที่หลานสาว ตอนนี้เธอกลัวจนตัวสั่น และไม่มองหน้าใครเลย ได้แต่กอดตุ๊กตาร้องไห้สะอึกสะอื้น หนูดาคะ ไหนบอกน้าสิ หนูเห็นอะไรเอ่ย อรุณา อรุณาค่ะ อรุณากลับมาแล้ว เด็กสาวพูดออกมาด้วยความกลัว พร้อมทั้งชี้นิ้วไปยังออฟฟิศห้องที่นับดาวทำงานอยู่ ทำให้มาลีผู้เป็นแม่ถึงกับตกใจ เพราะตั้งแต่เกิดมา ลูกสาวไม่เคยพูดเลย นี่ยายดา พูดออกมาได้ยังไงอะผู้เป็นแม่อ้าปากค้าง ไม่ต้องกลัวนะคะ หนูดา นั่นคือนับดาว ไม่ใช่อรุณาค่ะ อรุณา อรุณา เด็กสาวยังคงพูดต่อ ชายหนุ่มแอบตกใจ แต่ก็กอดปลอบใจหลานสาว น้าไปทำงานก่อนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะคนเก่ง เลิกงานแล้ว เดี๋ยวน้ามาเล่นด้วยนะคะ ไม่มีอรุณานะคะ ณัฐวุฒิลูบหัวหลานสาวเบาๆ แล้วก็รีบเดินจ้ำอ้าวเข้าไปยังห้องทำงาน ซึ่งตอนนี้มีนับดาวมาเป็นเลขา วันนี้คุณนัทมีประชุมนะคะ ต่อด้วยมีนัดคุยกับลูกค้าต่างชาติ เธอรีบรายงานทันทีเมื่อชายหนุ่มเปิดประตูเข้ามา ชายหนุ่มหน้าเข้มพยักหน้า มาแต่เช้าดีนี่วันแรก ก็แน่นอนสิคะ ไม่อย่างนั้นฉันก็คงไม่ผ่านโปรแน่ๆ ถ้าไม่ผ่านโปร ก็แปลว่าฉันตกงานนะสิ ปากบางๆรีบเถียงขึ้นในทันที ชายหนุ่มส่ายหัว แล้วก็แอบอมยิ้มเบาๆนัดขา นัดขาเสียงแหลมปี๊ดดังมาจากประตู ณัฐวุฒิส่ายหน้าในทันที นีนาสาวสวยหุ่นเซ็กซี่ ที่ตามณัฐวุฒิ มาหลายปีแต่เธอก็ต้องผิดหวัง เมื่อณัฐวุฒิไม่ยอมตกลงปลงใจแต่งงานกับเธอเสียที นี่เธอไปเอากาแฟมาให้ฉันด้วย หล่อนสั่งยังกับเป็นเจ้าของบริษัท นี่นาคุณมาที่นี่แต่เช้าคุณมีธุระอะไรหรือเปล่า วันนี้ผมงานยุ่ง ชายหนุ่มรีบออกตัว ก็เปล่านี่คะ นาว่างนาก็แค่มาเฝ้าคุณน่ะ ตามสบายเลยนะคะนัทนาอยู่ได้ หล่อนพูดหน้าตาเฉย พร้อมชำเลืองสายตา ไปยังพิมพ์ดาว ที่เธอถือถ้วยกาแฟอุ่นๆมาเสิร์ฟให้ตามคำสั่งของหล่อน เอาจริงๆที่นามาเนี่ย เพราะว่า มาลีโทรบอกนา ให้มานะคะนัด นับดาว เธอเดินเลี่ยงๆไปที่โต๊ะทำงานของเธอ โดยไม่ได้สนใจ ว่านินานั้นจะคุยอะไรกับณัฐวุฒิ แต่แท้จริงแล้ว ที่นินามาที่นี่เพราะมาลี น้องสาวของณัฐวุฒิเองโทรบอกให้เธอมากำจัดพิมพ์ดาว เพราะมาลีรู้ดีว่าพี่ชายของเธอ ไม่เคยมองหญิงคนไหน เหมือนมองพิมพ์ดาว เธอจะต้องตัดไฟแต่ต้นลม แต่เธอก็ต้องมีตัวช่วย นาฬิกาชี้ไปที่เลขบ่ายสอง เป็นเวลาที่ณัฐวุฒิต้องออกไปพบกับลูกค้า ซึ่งเป็นลูกค้าสำคัญ ทำให้นับดาว ต้องอยู่ในห้องทำงานเพียงลำพัง นี่เธอ เสียงหาเรื่องก็เริ่มขึ้น มารีกับนินาเตรียมการนี้เพื่อกำจัดพิมพ์ดาว ทั้งสองหลอกเธอมาที่บันได ชั้นบนของดาดฟ้าของตึก เพื่อที่จะผลักให้เธอตกบันได ที่สูงและชัน แววตาที่จะกลั่นแกล้งเธอ แววตาของมาลสีในร่างของมาลีในตอนนี้ ทำให้พิมพ์ดาวจำแววตานั้น แม่นยำ มันมีทั้งพลังความโกรธ ความรุนแรงเมื่อชาติที่แล้ว เธอเป็นหญิงที่อ่อนแอ ถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจรวมถึงความรู้สึกเรื่อยมา แต่มาในชาตินี้ ด้วยแรงอธิษฐานจิตของเธอ เธอมาพร้อมกับพลังวิเศษ ทันใดนั้น โคมไฟระย้า ที่ห้อยลงมาจากเพดานก็หลุดล่วงลงมา โครม เสียง ล่วงลงมา ถึงบันไดสิ่งของต่างๆที่อยู่ตรงนั้น ก็ล่วงลงมาทีละอย่าง ตู้แก้วกระจก แม้กระทั่งหน้าต่างก็หลุดล่วงลงมา เสียงดังโครมคราม พิมพ์ดาว เธอไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ในตอนนี้ พลังพิเศษของเธอกำลังจะทำงาน มันจะเกิดขึ้นทุกครั้งที่เธอโดนทำร้าย ครั้งนี้ก็เช่นกัน แต่ทว่า มันรุนแรงมาก ปั้ง เสียงกระจกแก้วแตกทำให้เศษแก้ว กระเด็นไปบาดคอมาลี ช่วยด้วย ช่วยด้วย นางปีศาจ อย่าเข้ามานะ นางปีศาจ เสียงมาลีตะโกนด้วยความกลัว ทำให้เศษแก้วบาดร่างของเธอ จนเธอสลบและหมดสติไปด้วยความเจ็บ ส่วนนีนานั้นก็เช่นกัน หยุดนะนางปีศาจ แกมันเป็นปีศาจร้าย ฉันจะถ่ายคลิปส่งให้พี่นัทพูดยังไม่ทันจบ ร่างของนีนาก็ตกบันไดนั้นไป อรุณา หยุดนะ ฉันกลัวแล้ว อรุณา หยุดนะ ฉันกลัวแล้ว เสียงหวีดร้องของลดา ที่เธอแอบยืนอยู่ในห้อง ในมุมมืดตรงนั้น พิมพ์ดาวได้หันไปมองลดา ทำให้เธอเห็นภาพในอดีตทั้งหมด นาดา ก็คือกรกฎในชาติก่อน ที่เป็นน้องต่างมารดาของเธอนั่นเอง หยุดนะอนุรา หยุดนะ ฉันกลัวแล้ว เสียงของนาดาร้องตะโกนด้วยความกลัว รถยนต์ดับเครื่องยนต์แล้วรีบวิ่ง ร่างใหญ่ก้าวเท้ายาวแทบจะวิ่งก็ไม่ปาน มายังชั้น3ของตึก ที่ตอนนี้กำลังมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นเสียงดังโครมคราม ณัฐวุฒิ ไม่อยากจะเชื่อในจิตสัมผัสของตัวเองเลย ว่าพิมพ์ดาว ก็คืออรุณา หญิงสาวเพียงคนเดียวที่เขารัก จะมาเป็น พิมพ์ดาวในชาตินี้ ที่เธอมาพร้อมกับพลังพิเศษ หยุดนะ อรุณา ร่างหนานั้นรีบวิ่งเข้ามา แววตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น แขนยาวรวบร่างบางนั้นเข้ามากอดไว้แน่น อรุณา ในที่สุดคุณก็มา ผมขอโทษ ผมรักคุณนะ ผมรอคุณ คำพูดที่มีพลังอำนาจจากความรัก ที่เป็นรักแท้ ทำให้ทุกสิ่งเริ่มสงบลง แววตาที่มีแต่ความโกรธแค้น เริ่มอ่อนโยน เสียงรถพยาบาล รีบมารับคนเจ็บไปรักษา ดวงตากลมโต ที่เต็มไปด้วยความโกรธ ค่อยๆลดความโกรธลงทีละน้อย ทีละน้อย มือเรียวบาง ผลักร่างหนานั้นออกอย่างสุดกำลัง คุณโกหก คุณหลอกฉัน เธอต่อว่าด้วยความแค้น มือใหญ่ ค่อยๆจับที่คางสวยนั้นเบาๆอย่างทนุถนอม อรุณา หรือว่าพิมพ์ดาว คุณฟังผมนะ ผมไปตามหาคุณทุกวัน แต่ก็ไม่เจอ คำพูดของชายหนุ่ม ทำให้หญิงสาวเห็นภาพในอดีต ภาพที่ชายหนุ่ม ถือดอกกุหลาบสีขาวที่เธอชอบ ไปเฝ้ารอพบเธอที่จุดนัดพบทุกวัน โดยที่ไม่คาดคิดว่าเธอจะถูกขังในห้องมืดนั้น ราวกับเส้นผมบังภูเขา ทุกคำพูด ของชายหนุ่ม ทำให้ความโกรธของเธอ ลดน้อยลง แววตาอ่อนโยน เริ่มอ่อนไหว ไปกับดวงตาที่จริงจังของชายหนุ่ม ผมขอโทษนะ พิมพ์ดาว ผมรอคุณมาตลอดชีวิตของผม ผมสัญญากับตัวเอง ว่าผมจะไม่รักใคร ไม่ว่าจะชาติไหน ผมไม่แต่งงานกับใคร ในหัวใจของผม มีเพียงคุณคนเดียวเท่านั้น คำพูดนั้น ทำให้หญิงสาวจิตใจสงบลง เธอมองไปที่กรกฎ ที่ยืนมองเธออยู่ตรงนั้นด้วย ร่างน้อยๆของเด็กสาวก็เดินเข้ามาหาเธอ ณัฐวุฒิ มองทั้งสองด้วยความสงสัย อรุณา ฉันขอโทษ ฉันทำร้ายเธอ ฉันเอง ที่เป็นต้นเหตุทั้งหมด ฉันเป็นคนขังเธอ ฉันขอโทษนะ ขอเธออโหสิกรรมให้ฉันด้วย มือเล็กๆยกขึ้นไหว้ขอโทษ ในสิ่งที่เธอทำเมื่อชาติที่แล้ว พิมพ์ดาว จับมือเล็กๆที่ไหว้ขอโทษเธออย่างจริงใจ ดวงตากลมโต เปล่งประกายออกมาด้วยความดีใจ ฉันยกโทษให้เธอกรกฎ แล้วทั้งสอง ก็โผล่เข้ากอดกันด้วยความเข้าใจ ทำให้ณัฐวุฒิที่อยู่ตรงนั้นยิ้มออกมาอย่างมีความสุข หลังจากที่ทุกอย่างสงบลง ในวัดที่ร่มรื่น พิมพ์ดาวได้มาทำบุญกับมารดาของเธอ หมดทุกข์หมดโศกแล้วนะ ลูก เอมออนผู้เป็นมารดา มองลูกสาวอย่างโล่งใจ เมื่อทุกอย่างถูกคลี่คลายไปในทางที่ดี ขอบคุณนะคะแม่ หนูไม่ฝันร้ายอีกแล้ว ทั้งสองแม่ลูกกอดกันด้วยความเข้าใจ ในสวนหลังบ้านที่ตกแต่งอย่างเรียบง่าย มีดอกไม้สีสันสดใสกำลังผลิบานและออกดอกสะพรั่ง ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ ณัฐวุฒิได้มาหานับดาวที่บ้าน สวัสดีครับคุณแม่ เสียงทักทายอย่างสุภาพ พร้อมยกมือไหว้อย่างนอบน้อม ชายหนุ่มทักทายผู้เป็นแม่ของแฟนสาว ไหว้พระเถอะลูก มาหายายดาวใช่ไหม ครับ ยายดาวรดน้ำต้นไม้อยู่ที่สวนหลังบ้านแน่ ไปเถอะลูก ชายหนุ่มเดินก้าวยาวมายังสวนหลังบ้าน ร่างบางนั้นกำลังรดน้ำต้นไม้ พรวนดินอย่างเพลิดเพลิน ชายหนุ่มเดินเลี่ยงมาด้านข้างของเธอ เขายื่นดอกกุหลาบสีขาวในมือให้กับหญิงสาว พี่นัทมาได้ไงคะเนี่ย ชายหนุ่มไม่พูดอะไร แขนยาวนั้น คว้าแขนเรียวบาง มานี่สิ พี่มีอะไรจะให้ดู เขาค่อยๆประคอง ร่างบางนั้น มายังดอกกุหลาบสีขาว ที่เขาซื้อมาเต็มหลังรถ ว้าว สวยจังเลยค่ะพี่นัท พี่ซื้อมาให้ดาวนะ พี่จำได้ว่าดาวชอบดอกกุหลาบ เราจะปลูกมันด้วยกันนะ แล้ววันนี้พี่ก็ตั้งใจมาคุยกับคุณแม่ เพื่อที่จะขอดาวแต่งงาน หญิงสาวมองชายหนุ่มด้วยแววตาที่อบอุ่น ต่อจากนี้ พี่จะขอดูแลดาวกับแม่เพื่อทดแทนสิ่งที่ผ่านมานะ ชายหนุ่มหยิบแหวนขึ้นมาและสวมให้เธอ แต่งงานกับพี่นะ คนดี ร่างใหญ่นั้นดึงร่างบางเข้ามากอดไว้อย่างแนบแน่น หญิงสาวเงยหน้ามองเขาอย่างอบอุ่น ทั้งสองจ้องตากันด้วยความเข้าใจ จบบริบูรณ์ ขอขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะคะ เจอกันใหม่ ในคลิปวิดีโอหน้า จะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมกดติดตาม และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาด ละครสั้นที่ทางช่องนำมาลงนะคะ สำหรับอธิษฐานแค้นแสนรัก ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ